โอ้โห มีเด็กนอนไม่หลับหนึ่งอัตรา โอ้โห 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 รีบวิ่งมาหารถใหญ่เลย นี่เป็นเวลาตี 1 เอ้ย เที่ยงคืนครึ่งนะคะ นอนไม่ยอมหลับสักที ให้นอนตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่ม ไม่ยอมนอนสักที แต่ปิดไฟอะไรหมดแล้วนะ ปิดไฟอะไรหมดแล้ว นอน หมุนไปหมุนมา หมุนไปหมุนมาอยู่อย่างนั้นน่ะ จนถึง เที่ยงคืนครึ่งเนี่ย แล้วคุณแม่ก็เลยคิดว่า กินนมไม่อิ่มหรือว่ายังไงก็ลง เลย ไปชงนมให้ ในห้องแล้วก็ออกมา นางก็มารออยู่ที่ ปลายเตียงตรงนี้ ก็ไม่นอนสักที แล้ว กะจะให้นอนเล่นในเตียง เปิดไฟให้ ก็ไม่เอาร้องจะออกมา พอออกมาแค่นั้นแหละ วิ่งมาหารถคันนี้เลยจ้า โอ้โห มันเห่อรถใหม่นอนไม่หลับเลยเหรอลูกหืม เห่อรถใหม่นอนไม่หลับเลย วิ่งมาหารถกดอย่างนี้เลย ใช่ไหม วิ่งมาหารถกดอย่างนี้เลยเหรอไหนทำยังไง ไหนไหนไหนขี่รถทำไงเอาขายกขึ้น โชว์สิโชว์สิพี่ โชว์สิเอาขายกขึ้นเร็ว เอาขายกขึ้นเอาขาขึ้นยังทำไงขาขึ้นทำไง ไหนดูสิ ไหนไหน โอ้โหไหนไหนเอาขาขึ้นทำไง เอาขาขึ้นทำไงลูก โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหไหนเอาขาขึ้นทำไงเอาขาขึ้นทำไงลูก โอ้โหเอาขึ้นอย่างนี้เลยโอ้โหชุดยอดเลยเก่งชุดยอดเลย ไหนชุดยอดทำไงชุดยอดชุดยอดทำไง ชุดยอดทำไง โอ้โหเอา มาผลักใส่แม่ทำไมล่ะลูก โอ้โห โอ้โหรถแรงจังเลยวะ รถแรงจังเลย ขึ้นผิดทางอะลูก นี่ยอมทำทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะ ให้เอาออกจากที่นอน จะมาเล่นรถ ให้หอมแก้มก็หอมให้จุ๊บก็จุ๊บ ทูครับคนดูยัง ทูครับคนดูยัง ทูครับก่อน ทูครับยัง ทูครับยัง อ้อ โอ้ นี่ถุงเท้าเน่าคุณแม่ โอ้โห ชุดยอดเลย ชุดยอดทำไง ชุดยอด โอ้โห เออ ให้น้องขี่รถด้วยเหรอเนี่ย เอาน้องซ้อนด้วยเหรอ เอาน้องซ้อนดีๆเนาะ อย่าดึงหูน้องงั้นสิ น้องเจ็บลูก เอาน้องขี่ข้างหน้า น้องขี่ข้างหน้า น้องขี่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวน้องตก เออ น้องขี่ตรงนี้ ไปหนู ขับไปเลย บึนบึน บึนบึน โอ้โห น้องขี่ด้วยเหรอเนี่ย เอาขาขึ้นสิ เอาขาขึ้น หนูเอาขาขึ้น เอาขาขึ้นทำไง พ่อสอนทำไง เอาขาขึ้น <laughs> เอาขาขึ้นได้ไหมลูก ได้ไหม โอ้ ไม่ได้ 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 แล้วน้องหมีล่ะลูก น้องหมีอยู่ไหนคะ น้องหมี เออ น้องหมีมาขึ้นดีกว่า น้องช้างตัวใหญ่ เออ น้องหมี อ่ะ แล้วหนูมาขึ้น หนูมาขี่ หนูพาน้องมาขี่ อ๋อ ให้น้องขี่สองตัวเลยเหรอ ให้น้องซ้อนเหรอ มา ให้แม่เอาใส่ เออ โอ้โห เอาน้องขี่เลยเหรอเนี่ย โอ้โห เอาหนูเข็นให้น้องไป หนูเข็นให้น้อง หนูขี่ไม่ได้แล้ว ถ้าน้องขึ้นสองคนแล้วอะ เว้ย จะตก เออ เด็กน้อยไม่ยอมนอน เด็กน้อยไม่ยอมนอน หนูขี่ไม่ได้หรอก ถ้าสมมติ น้องขึ้นสองตัวมันก็เต็มแล้วไม่มีที่นั่งแล้วลูก ให้น้องขึ้นทีละตัวดิ ให้ไม่งั้นหนูต้องเข็นน่ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้ แม่เอาให้ อ่ะ เอาน้องวาง เออ อ่ะ หนูก็เข็นน้อง อ่ะ หนูเข็น แล้วหนูขึ้นไม่ได้หรอกลูก หนูจะขี่ <laughs> หนูจะขี่ยังไง ตกนะ เอาขาขึ้น เห็นไหมล่ะ หนูเอาขึ้น หนูเอาน้องขึ้นหมดแล้วหนูก็จะไม่มีที่นั่งอ่ะเดี๋ยว โอ้ย เด็กเห่อรถใหม่ว่ะ ว้าย ว้าย เอาเดี๋ยวน้องก็ตกหรอก เอา คืนนี้จะหลับไหมอะลูก เอาน้องขึ้นอีกอะ ต่อไปบอกพ่อนะ ให้พ่อเอา ทำไอเนี่ยพ่วงท้ายให้น้องจะได้ขึ้นได้หมด เอา จังหวะอะไรอะลูก เอาหนูขึ้นใหม่ไม่เอาขึ้นให้ เอาหนูนั่ง เอา ให้น้องหมีนั่งเออ เอาหนูเข็นนะหนูไม่ต้องขึ้นหรอก งงกับเด็กน้อยว่ะโอ้โหหนูจะเอาท่านี้เหรอ โอ้โหความสามารถของพี่ชายคนนี้ ล้ำเหลือเหลือล้น ความสามารถของพี่ชายคนนี้โอ้โห เพื่อที่จะเอาน้องไป อุ้ยน้องอยู่น้องขึ้นน้องขึ้นแล้วน้องขึ้นแล้วน้องขึ้นแล้ว โอ้ย ให้น้องมีเฮ้ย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 อย่าแปรงฟันแล้ว มา ครับ หนูหิวข้าวใช่ไหมเนี่ย ไปเข็นน้อง เข็นน้อง ไปเร็ว เสียสละ พี่ชายผู้เสียสละ ไม่ยอมขึ้นก็ได้ให้น้องขึ้น โอ้โห เป็นพี่ที่เสียสละมากเลย <laughs> อย่าพาน้องเฮี้ยนะ อย่าพาน้องหล่นนะ โอ้ย อะไรลูก อะไรครับ โอ้โหเปิดแต่เปิดแต่ทำไงเปิดแต่ เปิดแต่ ไอ้หนูไม่ขึ้นเหรอโอ้ <laughs> เอา น้องเทกระจาดเลยลูก มาถอยถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมาไม่เอาขึ้นไม่เอาขึ้น โอ้โหถอยแรงจังเลย เอาขึ้น เอาขึ้น เอาให้พี่หมีนั่งข้างหลัง เอาให้พี่หมีนั่งอย่างนี้เหรอ เอา ไหนหนูออกเดี๋ยวแม่ทำให้
อย่าตัวสุดนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ทำให้ เอาน้องพร้อมขึ้น เข้าไป เอาเสร็จยัง เออ เอาเสร็จยังละ เออ ไหนน้องหมีอยู่ไหนอะน้องหมีอยู่ไหน น้องหมีอะ อ๋ออยู่นี่เหรอ ติ๊ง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  โอ้โหเด็กเห่อจังเลย ตี 1:30แล้วไม่ยอมนอนเลยเนี่ยต้องเอารถมาไว้ในที่นอนด้วยเนี่ย นอนได้แล้วเดี๋ยวลองเอานอนก่อนนะลองปิดไฟนอนก่อนว่าจะยอมนอนไหม ถ้าไม่ยอมนอนน่าจะ ถ่ายให้ดูอีก <laughs> โอ้ยเด็กเห่อ เด็กเห่อรถใหม่ เด็กเห่อรถใหม่ ยกมือสิ บ๊ายบายสิ น้องพร้อมบ๊ายบายสิลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายให้คนดูก่อน บ๊ายบาย โอ้ยชอบใจใหญ่เลย ชอบใหญ่เลยเหรอลูก ขี่งั้นเลย โอ้โหเอาขาขึ้นอย่างนี้เลย เอาขาขึ้นอย่างนี้เลย โอ้โห หนูจะเล่นทั้งคืนไม่ได้นะลูกหนูต้องนอนนะครับ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนครับเร็วบ๊ายบายก่อน ไม่บ๊ายบายเลย โอ้โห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  เอาขาขึ้นด้วยเหรอ เอาขาขึ้นด้วยเหรอ ทั้งคืนไหมเนี่ยลูกทั้งคืนไหม ทั้งคืนไหม โอ้โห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  แม่ปิดไฟได้ไหม แม่ปิดไฟได้ไหมลูก เอาขยับมานี่อีกแล้ว ชอบไหม อะไรอะลูก
ก็จบ
ฮะ เดี๋ยวลองทำท่าปิดไฟกัน หอม หอม โอ้ย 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 มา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 